น่าสงสารแอบดูพี่เกอร์พี่เก้น เขาไม่สนใจหนูอะลูก เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะเห็นมันไหมไอตัวสองแสบนู่นน่ะ ชิคเก้นไทเกอร์ ไทเกอร์ ไม่สนใจเลยดูสิ โอ้ยน่าสงสารชะนีน้อย ชะนีน้อยน่าสงสาร ฮะเดี๋ยวแม่เก็บฉี่ก่อน มาเล่นกับน้องเร็วมาเร็ว มาแม่เปิดประตูให้ เล่นเบาๆเพอเล่นเบาๆเล่นเบาๆ เออน้องคิดถึงลูกน้องไม่มีเพื่อนเล่น เล่นกับน้องหน่อย เออ <laughs> ก็หนีน้องตลอดเลยอ่ะ <laughs> นี่ไง อุ้ยอุ้ยพัดลม อุ้ย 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 นิ่ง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 เออเห็นไหมพี่เกอร์นิ่งพาเพลินมันก็นิ่งเห็นป่ะ มานี่พาเพลินไม่ต้องสงสัยพี่เขาไม่มีแล้ว อ่าดมกันใหญ่ วิไอ้เก้นปะเนี่ยไอ้เก้นแล้วป่ะมาดูดิ ไอ้เก้นแล้วเปล่า เออเล่นกันดีๆสิลูกไม่ต้องกระโดด เออ กลับแล้วเหรอ ก็จะกลับแล้วเหรอ ก็จะกลับเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้พี่เกอร์ก่อนแม่เปิดประตูให้พี่เกอร์นะ แล้วยังไม่กลับยังไม่กลับ มานี่มา มองหาชิคเก้นกันใหญ่เลยค่ะ เก้นเก้นไปไหนแล้วอะเกอร์เข้าบ้านไปแล้วมั้ง